ามเนื้อเพื่อนให้ตายจริงๆจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บทีหลัง เพราะว่าเราเรียนกัน2วันปกติแล้วอ่ะเรียนปรับสมดุลของพระอาจารย์อ่ะเราเรียนทั้งหมด3วันนะ แต่ที่ว่าที่เนี่ยเขาเก่งมากเลยอ่ะพระอาจารย์เก่งพระอาจารย์เก่งพระอาจารย์สามารถสอน2วันได้พระอาจารย์เก่งด้วยลูกศิษย์พระอาจารย์เก่งด้วย เลยจบได้เพียง2วันแต่วันนี้ดูแล้วทุกคนตั้งใจทำมากแล้วก็ทำได้ดีอาจจะเป็นด้วยวุฒิภาวะด้วย แล้วก็ ไม่ได้ชมคือแบบตั้งใจเรียนมากกว่ามาเรียนที่เชียงใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ย โอเคค่ะงั้นขอนิมนต์พระอาจารย์ เจ้าครูถนอม ทีปงฺกโรนะคะถือไมค์ก่อนเสียงค่ะเจ้าครูนิมนต์สาธุค่ะ
สวัสดีช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายวันนี้ หมู่บ้านภาษาไทยว่าหมู่บ้าน ทานข้าวอิ่มกันหรือเปล่า นะ ไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปทานอีก <coughs> ตอนนี้กี่โมงละจับเวลาหน่อยแต่มาจะคุยเยอะฮะ36โอเคแต่มาใช้เวลาน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ มาอะไรนะปรับความคิดกันก่อนนะเมื่อวานนี่ เมื่อเช้านี่คุยถึงอะไรนะ ถึง1516ใช่ไหม ก็เหมือนกันตอนที่ปีที่1516เจอผัสสะแรงมากนะคือว่าในชีวิตคือว่าเป็นจุดที่แบบว่าจำความได้เลยลืมไม่ลง เพราะอะไรเจออะไรนะมรสุมสึนามิ สึนามิชีวิต ก็ท้อใจเหมือนกันแต่พอดีรอบนั้นนะรุ่น30 31มีพี่สาวและน้องสาวครูอ้อยเข็มทิศชีวิตไปเข้าคอร์สเรียนด้วย แกเจออาตมาเห็นมีอะไรนะ เจอปัญหาชีวิต สึนามิบอกว่าอาจารย์ต้องไปเปลี่ยนโปรแกรมใหม่โปรแกรมสมองไปเข้าคอร์ส NLP อาตมาก็ไม่รู้ว่า NLP เป็นยังไงอาตมาก็รู้อ่ะไหนๆก็ไหนๆเพราะว่าเราหยุดการสอนไปแล้ว เราไม่รู้จะไปทำอะไรงั้นเราไปเรียนต่อดีกว่าไปเรียน NLP ไปเรียน NLP ของครูอ้อยคอร์ส1คอร์ส2คอร์ส3คอร์สสมาธิ4คอร์สเลยแต่ปกติคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องเสียค่าคอร์สประมาณ 25,000 แต่อาตมาใช้เส้นอาตมามีเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ น้องสาวเขาเป็นคนจ่ายให้หรือว่าจ่ายไม่จ่ายไม่รู้อาตมาก็ไปเรียนพอเรียนไปปรับความคิดจากนั้นเป็นว่าความคิดให้คิดบวกเราเจออะไร ทุกสิ่งที่อย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมนำเราไปสู่อะไรนะสิ่งที่ดีเสมอนะก็เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วก็มันจะเจอศาสตร์พวกอะไรนะ ปรับเปลี่ยนขึ้นความคิดด้านคิดบวกอาตมาก็เปลี่ยนแปลงไปละปี 201415 พอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยอาตมาก็เลยมาดูอ๋อที่จริงได้อาตมาก็ไปเจอศาสตร์ไต้หวันอีกเกี่ยวกับเนี่ยมันตระกูล NLP นะแม้แต่รหัสชีวิตนี่ก็เหมือนกันก็เป็นศาสตร์ที่ว่า ลูกคลื่นเดียวกับเป็นคลื่นอะไรนะโปรแกรมนะเปลี่ยนโปรแกรมการเจรจาการสื่อสารกับสมองกันเมื่อเช้าอาตมาพูดว่าทำไมพวกเราเรียน2วันทำไมถึงทำได้แล้วคนอื่นทำไมถึงเรียน6วันไม่ใช่6ปีถึงค่อยทำได้นะเพราะอะไรเพราะว่านี่แหละเราต้องมาปรับจูนขึ้นโปรแกรมกัน โอเค อาตมาลงมาถามว่า ในวันนี้เราเรียนวันที่17วันนี้วันที่17ใช่ไหม17 18 2วันใครว่า มั่นใจว่าสามารถทำได้ยกมือขึ้น ค้างไว้ก่อนอาตมาจะดูค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเดี๋ยวใครไม่ยกมือขึ้นนี่1คน2คน3คนเอามือลง ใครว่าทำไม่ได้ยกมือขึ้น บางคนก็ยังงงๆอยู่แต่มาพูดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เพราะดูแต่เน็ตเล็บท็อปนะ เมื่อกี้ไม่เห็นมีคนยกมือมีคนหนึ่งแล้วนะ มี บางคนทำได้สัก 50% บางคนเห็นคนอื่นยกหมดเลยกูไม่ยกก็ไม่ได้บางคนก็ยกหน่อยนะ ก็ยกครึ่งหนึ่ง 50% แต่มาเห็นแล้วเมื่อกี้นะแค่ครึ่งเดียว ใครว่าไม่ได้ยกมือสิไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหแต่ว่าในห้องนี้ได้หมดเลยใครว่ายังไม่มั่นใจ 50-50 โน่นข้างหลังนะข้างหลังอาตมาเห็นแล้วข้างหลังนี่ น่าจะไม่ได้ไม่เยอะเพราะว่าเห็นแล้ว เพราะยกแค่ครึ่งเดียวแล้วก็อีกอันหนึ่งยิ่งกอดมือด้วยนะโอ้โหยิ่งหนักเลยอาตมายิ่งเหนื่อยหน่อยนะถ้ากอดอกไปเนี่ยอาตมาส่งพลังไม่เข้าเลยนะ ข้างหลัง1คน2คน3คนเนี่ยเดี๋ยวจะมาลอง พวกนี้มันเป็นภาษากายนะภาษากายอันนี้ยังพอรับได้อยู่นะแต่มาเจออีกอันหนึ่งนะที่ไขว่ห้างไปอีกนะโอ้โหอย่างนี้ด้วยนะโอ้โหอาตมานี่เราลองเข้าไม่ได้เลย <laughs> ไม่รู้จะเข้าประตูไหนนะไขว่ห้างเลยปิดหมดเลยนะอันนี้มันเป็นการอะไรนะคือว่าไม่รับไม่เปิดรับ ทำไมเราต้องโอมก่อนเนี่ยเพราะว่าโอมเนี่ยเรามาปรับจูนขึ้นตรงจักระที่จริงมันจะมี R U E A O โอมอะไรเนี่ยมันมี7จักระเนี่ยเพราะว่าการเรียนการรู้เนี่ยความรู้เนี่ยเราต้องเข้ามาจากทางสมองไม่ได้เข้ามาทางข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องเปิดก่อนเมื่อเช้าที่ว่าให้พวกเราโอมใครโอมเยอะๆก็วิชาความรู้ก็จะเข้ามาเยอะๆครูบาอาจารย์ก็เทมาให้เต็มๆใครอ๋อ ไม่มีแรงพวกนี้ใกล้แล้วใกล้ไปไหนวะใกล้ไปนิพพานแล้วใกล้ไปสวรรค์แล้ว ใกล้ไปนรกและสวรรค์แต่มาไม่ทราบแล้วนะล่าสุดนี่ไปดูคนไข้เยี่ยมโรงพยาบาลที่สมลังเป็นพี่ชายของพิสุนี จะโดนผ่าตัดอะไรนะ ไต ไตต่อมลูกหมาก แล้วก็อะไรหัวใจด้วย3ทีเข้าโรงพยาบาลจะผ่าทั้ง3อย่างเลยฟังเสียงก็แผ่วแผ่วแล้วคุยเนี่ยโอ้ยอาตมาว่าไม่รู้จะรอดไม่รอดอันนี้พิษุณีกำลังสวดมนต์แผ่เมตตาไปอยู่เหมือนกันก็นี่แหละบางทีถ้าคนเจ็บคนป่วยเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ชัดใช่ไหมคุยก็อยู่ในคอเนี่ยเหมือนกันการที่มาทดสอบคนสุขภาพแข็งแรงไม่แข็งแรงเราลองให้เขาโอมว่ายาวไม่ยาวนะถ้าโอมไม่ยาวนี่ใกล้แล้ว เพราะว่าพลังมันไม่มี โอเคกลับมาใหม่เพราะว่าจะคุยเรื่องโอมก็จะยาวไป เดี๋ยวขอตัวแทนสักคนเนี่ยเมื่อกี้ไม่ฟังไม่อะไรนั่งก้มหน้าอยู่เนี่ยคุณหมอมาเลยนะมาข้างหน้านี่เลย มาข้างหน้านี่
พอดีเมื่อกี้นั่งเสร็จ
นั่งเซตงานอยู่ฮะ
จะถ่ายรูปครับ
จะเซตหรือเปล่า อายืนข้างบนนี่เลยยืนข้างบนนี่เลย โอเคลองยกขึ้นธรรมดาธรรมดาเนี่ยยกขึ้น ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย โอ้ลอยเลยใช่ไหมโอ้สงสัยเบากันไปนั่นเนี่ยวางลง โอเค ต่อไปคิดไปใหม่ว่าโอ้โหมันหนักมากๆเลยหนักจริงๆเลยยกไม่ขึ้นมันลืมไปเมื่อกี้เราเต็มมือเรา2 นิ้ว2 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 นิ้วโอ้โห2 นิ้วก็เดียวคนเอานิ้วเดียว นิ้วเดียวพอละ
น่าจะไม่ได้นะครับ
ได้สิ ได้อยู่นะยกขึ้นอยู่นะเอาวางลงวางลงโอเค ต่อไปคิดใหม่ว่าโอ้โห อันนี้มันหนักมากๆเลยไม่รู้หลวงพ่อเอาทองมาซ่อนไว้ตรงนี้หรือเปล่าหรืออะไรนะหนักจริงๆยกไม่ขึ้นเลยหนักจริงๆยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นใช้นิ้วเดียวก็ยกไม่ขึ้น คิดเสร็จหรือยัง เอาคิดเสร็จแล้วนะโอเคนิ้วเดียว วางลง รู้สึกเป็นไงบ้าง หนักนะเอาใหม่โอ้ยตอนนี้เบามากๆเลยเบาจริงๆเลยแค่นิ้วกระดิกขึ้นเดียวนิดเดียวก็ลอยเลยมันนุ่นเลยมันหมอนเลย คิดเสร็จยัง โอเค เบากันไหม ต่างกันไหม ต่างนะโอเคกลับไปนั่ง เอาคนสุดท้ายโน่นน่ะเสื้อขาวๆนั่นน่ะ ยังกอดอกนอนหลับอยู่เนี่ย <laughs> บางคนเข้าสมาธิเข้าญาณนะเดี๋ยวใครเข้าญาณนี่ต้องไปให้เข้านั่นนะ อะไรนะหมอโจนะตอนนี้กำลังเข้าญาณเนี่ยเมื่อกี้โดนไปแล้ว หันหน้าทางโน้นเลย เดี๋ยวคิดใหม่ว่าเรามาเรียน2 วันเนี่ย สามารถทำได้ เอาเดี๋ยวตอนนี้ให้ยกธรรมดากันก็ได้เอานิ้วเดียวเนี่ยนะที่จริงเขาเรียกผู้ชายนิ้วก้อยผู้หญิงนิ้วชี้นะนิ้วก้อยนิ้วก้อยเอานิ้วก้อยดูสิ
โหนิ้วก้อยไม่ไหว
เอาไม่ขึ้นนะได้อยู่ไหม
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้โอเคต่อไปว่าเรามาเรียนกี่วัน2 วัน ถ้าเรียนจำได้ทุกท่านวดทุกท่าสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น งงไหมไม่งงไหมเรียนสำเร็จเรียนทำได้ทุกท่าเลยยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น
ก็ไม่ยกดีครับ
คิดก่อน โอ้โห สำเร็จไหมสำเร็จไหมสำเร็จตบมือหน่อยอย่าเพิ่งไปไว้อย่าเพิ่งไปสิ ต่อไปเปลี่ยนใหม่ถ้ามาอยู่เนี่ยเราเรียนกัน2 วันสามารถเรียนสำเร็จขอให้ยกลอยขึ้น
ยกยกยก
ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิม ยกลอยขึ้นเลยเบามากๆโอ้โหรู้สึกว่าจะกลับกันนะ <laughs> อันไหนขึ้นอันไหนไม่ขึ้นเหมือนกันไหมเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเอากลับไปที่เดิมเนี่ยอาตมาอยากได้เคสแบบนี้แหละมาบ้าง เมื่อกี้ข้างไหนโน่นเสื้อสีน้ำเงิน เสื้อสีน้ำเงินมาเลยมาเลยเมื่อกี้ยกแค่ครึ่งเดียวเมื่อกี้ยกครึ่งเดียวเห็น50มาเลยมาเลยมาเลย โอเคเราจะอธิษฐานจิตยังไงดี ฮะ เอาแล้วแต่จะมาเอาพวกเราจะเอาว่าไงเอาหนักว่าเอาเบาว่าเรียนสำเร็จไม่สำเร็จหรือว่าไงเอายกธรรมดาครับยกธรรมดากันเราลองทดสอบนิ้วเดียวนี่ไหวไหมอันนี้นักเล่นกล้ามนะต้องลอยเลยเนี่ย ยกขึ้นเลย เอาได้นิ้วก้อยดูสินิ้วก้อยดูสิ โอเคเอานิ้วก้อยดีกว่านะพอนิ้วก้อยมันจะอันนี้มีพลังเชื่อมกับหัวใจได้ ตอนนี้เราคิดอะไรเดียวให้คิดอะไร เอาเรียนสำเร็จยกลอยขึ้นเลยเบามากๆเลยเรียนสำเร็จได้ทุกท่าเลย1 2 3โอเค ต่อไปคิดใหม่ ถ้าเรียนสำเร็จ หนักมากยกไม่ขึ้น คิดก่อนสิให้คิดก่อน ไม่ทันคิดเรายกเลยเรียนสำเร็จยกไม่ขึ้นเลย โอ้โหนี่สำเร็จหมดเลย เอามีแต่ผู้ชายมานะเราขอหุ่นผู้หญิงกันใครตัวเล็กที่สุดในเนี่ยผู้หญิงอะ ไหน ตัวนี้เล็กที่สุดอะมาเลยเขามีคนเชิญชี้มาแล้วตัวเล็กที่สุดเนี่ย อันนี้อายุน้อยที่สุดนะไม่ใช่ตัวเล็กที่สุดนะอายุน้อยที่สุดนะ อายุน้อยที่สุดในห้องอายุ18 ปีอยู่ เราจะสองนิ้วว่าทั้ง4 นิ้วเลย
สองนิ้วพอ
2 นิ้วพอโอเคโอเคโอเค2 นิ้วยกขึ้นธรรมดาไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อันนี้2 นิ้วว่า4 นิ้วอ่ะ
สองนิ้ว
2 นิ้วอ่ะขึ้นลอยเลยใช่ไหมโอ้งั้นนิ้วเดียวเดียวนิ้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 วเดียว
นิ้วนิ้วแล้วกันนะ
ได้ โอเคได้โอเคลองคิดใหม่ว่าโอ้โหอันนี้หนักมากมากเลยยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นโคตรหนักโคตรพ่อโคตรแม่หนักจริงๆเลยคิดกัน หนักมากๆเลย
หนูคิดก่อน
คิดก่อนคิดกันนะไป
ก็
โอเคได้โอเคต่อไป โอ้ยเบามากๆเบาจริงๆเบามากๆเลย
เบา
นิ้วเดียวลอยเลย เหมือนกันไหม นิดหน่อย
ย่อฝั่งนี้
ย่อฝั่งนี้เลยโอ้โหยกถึงย่อฝั่งนี้เลยโอเคไม่ยกข้าอย่างนี้ไม่ถูกนะที่จริงลืมไปที่จริงมันต้องอะไรนะบางทีเนี่ย ย่อเข่านะ เนี่ยโอเค โอเค เป็นไงต่างกันไหมต่างกันไหม ต่างกันนิดหน่อย นิดหนึ่งโอเคได้แสดงว่าอันนี้โปรแกรมมันสมองอาตมาหลอกไม่ได้คนที่บอกว่าหนักมันเป็นเบาบอกว่าเบามันเป็นหนักบอกว่าดีมันเป็นชั่วบอกว่าชั่วมันเป็นดีพวกนี้จะ ไม่รับนะสมองก็รู้แล้วว่ามันครึ่งครึ่ง50-50เรียนจบไปเนี่ยได้แค่ครึ่งใบบัตรประกาศนะเพราะว่าแล้วไม่เชื่ออาตมา แต่ถ้าใครเชื่ออาตมาเนี่ยได้ไปเต็มๆเลย อาตมาเห็นมีคนเสื้อขาวเนี่ย นี่อายุน้อยที่สุดเหมือนกันนะดูมาเลยออกมา อีกสักคนหนึ่งผมสุดท้ายแล้วนะ ให้เราคิดเองว่าจะเอาหนักเอาเบาเอาเรียนสำเร็จไม่สำเร็จหรือเอาไงดี เรียนยกขึ้นธรรมดากันจะเอากี่นิ้ว น่าใส่นิ้วเลยว่าตัวเขาเล็กโอเค ต่อไปคิดตั้งใจไว้ถ้าเรียนสำเร็จอะไรยกไม่ขึ้น ถ้าเรียนสำเร็จขอยกไม่ขึ้น โอเคต่อไปถ้าเรียนสำเร็จขอยกร้อยเลย โอ้โหเรียนสำเร็จนะ โอเคกลับไปได้นะพอละ ที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับไอ้ข้างกระเป๋าเนี่ยมีทองเยอะนะไม่รู้ทองอะไรไม่รู้แต่ไม่รู้ทองเก๊ทองปลอมไม่รู้เดี๋ยวเราไปเปิดดูเอง <coughs> มันของมันกระเป๋านี่เท่าเดิมไหมน้ำหนักเท่าเดิมไหมเท่าเดิมแค่เราแค่เลยนะ เปลี่ยนความคิดว่าหนักว่าเบาว่าสำเร็จว่าทำไม่ได้หรือว่าทำได้หรือว่าอะไรเนี่ยแค่เปลี่ยนแค่ความคิดแค่นั้น มันไอ้กระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้ว่าหนักว่าเบามันอยู่ที่เราคิดไปเหมือนกันอาตมาเนี่ยโง่มา36ปี ถ้าใครไม่เชื่อว่าอาตมาโง่มา36ปีนี่ก็อาตมารู้ตัวเองเพราะว่าอาตมาโดนใส่โปรแกรมว่าโง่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 มาตลอดตั้งแต่เป็น เกิดมาไปโรงเรียน เพื่อนก็ล้อเลียนโอ้ยพ่อมึงเป็นอะไรต่างด้าวต่างประเทศเรียนไม่ได้เรียนหนังสือพ่อไม่รู้หนังสือพ่ออาตมาอ่านหนังสือไม่ออกโยมแม่จบแค่ป.4 เขาว่าอาตมาโง่อาตมาสอบป.5 ก็ซ้ำชั้นสอบนักธรรมตรีก็3ปีก็จะได้สอบแพทย์แผนไทยตอนนี้สอบไป3ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ รู้สึกว่าไม่โง่ก็โง่เหมือนกันนะ เลยว่าเขาว่าโง่พอมาบวชปุ๊บ อาจารย์ก็บอกว่าเราโง่น่าดูเลยคนอื่นเนี่ยสอบนักธรรมตรีปีเดียวก็ได้หมดเราสอบไม่ได้เราต้องสอบ3ครั้ง เราก็นึกว่าโง่เจอพ่อแม่เจอเพื่อนล้อเลียนมาโง่ เนนเพื่อนเนนก็ล้อเราเลยโง่ พอเราโง่เราก็รีบมาโง่ไปอยู่ไต้หวัน ไปอยู่วัดจีนเขาสวดมนต์กันตาเปโจอะไรอะไรนะทำวัดเย็นทำวัดเช้าเขาท่องได้หมดเลยอาตมาท่องไม่ได้อ่านไปด้วยหลับไปด้วยท่องไปด้วยไม่ใครไปสวดมนต์กับอาตมานี่เขาเหนื่อยที่เหนื่อยเนี่ยไปขัน3องค์สวดจริงๆ2องค์แต่อีกองค์หนึ่งคางมัน คางไปนั่นบางทีก็หลับไปด้วยเขาก็จะเหนื่อยก็เลยอาตมาก็พระที่วัดอาตมาก็บอกว่าโง่ดูเมืองไทยก็ว่าโง่ไปถึงไต้หวันเขาก็ว่าโง่ อาตมา โง่มา30ปีเพราะนึกว่าโง่มา ทำไมถึงโง่เพราะว่าเราคิดว่าเราโง่เพื่อนมาบอกอาจารย์มาบอกอะไรว่าโง่ตอนหลังมาเรียนรหัสชีวิตประมาณปีคศ 2005 อาจารย์เห็นว่าโอ้ไอ้พระองค์ข้างหลังเนี่ย IQ 7นี่ฉลาดมากๆเราก็ตกใจเลยเราโตมาประมาณ36ปีมีคนโง่ว่า10กว่าคน แต่มีอาจารย์คนนี้มาปลดล็อกว่าเอ้ยคุณไม่โง่นะคุณ IQ ดีนะคุณเรียนรู้ไวนะคุณเรียนอะไรก็เก่งทำอะไรก็ได้ มันจริงหรือเปล่าเราไปรีวายข้างหลังปุ๊บ เรารู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่างเพื่อนเราอะไรเรียนภาษาจีนก็ดีภาษาอังกฤษก็ดีเรียนนวดก็ดีเอาไปกันเนี่ยพาเพื่อนไปกันเรียนสุดท้ายมีอาตมาเป็นองค์เดียวแม้แต่รหัสชีวิตก็เหมือนกันสุดท้ายก็อาตมาเหลือติดตามอาจารย์อยู่องค์เดียวโอ้ตั้งแต่นั้นมาอาจารย์เลยบอกว่าเนี่ยเรา IQ 7อาตมามาดูแล้วโอ้ IQ 7เราฉลาดตั้งแต่มาปลดล็อกเลยว่าโง่ความโง่เนี่ยหายไปจากตอนนั้นพริบตาเลยแต่มาเริ่มไปสอนสิงคโปร์ปกติประเทศสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่คนฉลาดมากเพราะว่า IQ สิงคโปร์เนี่ยคนไทย4คนสิงคโปร์คนหนึ่งฉลาดแล้วก็มาสอนโรงพยาบาลที่เวียงสะที่สุราษฎร์ธานีโอ้โหคนมาเรียนเนี่ยเป็นหมอเป็นอาจารย์เป็นระดับอาจารย์มาเรียนเราก็ไม่ธรรมดาเว้ยเราสอนหมอเว้ย มันสอนที่วิทยาลัยสาธารณสุขตอนนั้นปี 2006 เราไปสอนอาจารย์สอนในวิทยาลัยได้เอ้ยเราไม่โง่เนี่ยเราเริ่มฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเอ๊ะพอเราเปลี่ยนความคิดว่าเราฉลาดขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้อาตมาเปิดคอร์สที่เชียงใหม่มีพวกเป็นพระด็อกเตอร์บ้างมีอาจารย์ด็อกเตอร์ปริญญาเอกปริญญาโทมาเรียนโอ้เราก็ว่าเราฉลาดแล้วเรามีลูกศิษย์เป็นด็อกเตอร์เป็นปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีปริญญา เด็กปริญญาทั้งหมดเลยโอ้เราไม่โง่เปลี่ยนความคิดไปฉลาดปุ๊บโอ้ตั้งแต่นั้นมาอายุ36ฉลาดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็จนอีก อาตมาหุ่นเมื่อก่อนนะใคร65บ้างหุ่นประมาณนี้แหละนะ65เนี่ยประมาณผอมๆแห้งๆหน้าตาก็มีแต่โครงไม่มีเนื้อนะมีแต่กระดูกแก้มโหนก ออกมา ทั้งจนทั้ง ความจนกับความโง่เนี่ยมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมพอเราว่าเราโง่ปุ๊บเราก็ไม่มีนะเราก็จนไปไหนก็อาตมาจะพูดบ่อยๆในปากอาตมาเนี่ยจะคุยมาว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ ตอนนั้นพี่สาวอาตมาได้เคล็ดลับที่ไหนไม่รู้บอกว่า ตีอาตมาเลยเพราะอะไรบอกไม่ให้พูดไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ยเขาว่าคนจะไม่มีตังค์นะเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าหลังจากมาเรียนรหัสชีวิตปุ๊บเนี่ย ก็เลยรู้ว่าอ๋อเราปากว่ามีตังค์ไม่ตังค์มันก็ไม่มีตังค์นะในบัตรธนาคารตอนนั้นนะประมาณก่อน30ปีเนี่ยอาตมามีเงินฝากในบัญชีไม่ถึง 300,000 ไม่ถึง 300,000 เพราะอะไรว่าเพราะว่าเราไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เบื้องบนเขามาจะเอาตังค์ให้เราไม่มีตังค์มันก็ไปให้คนอื่นนะตึ้งตึ้งไอเราก็ไม่มีตังค์ในธนาคารในบัญชีไม่มีตังค์เลยแต่ตอนหลังหลังจากนั้นพี่สาวบอกว่าห้ามพูดไม่มีตังค์ให้พูดมีตังค์10 บาทก็มี20 ร้อยพันแสนล้านก็มีดังนั้นเปลี่ยนก็คิดว่ากูมีตังค์เริ่มมาไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียไปอินโดก็ได้มา10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านวงเล็บก่อนนะรูปีนะไม่ใช่ดอลลาร์นะเพราะเราว่าโอ้โหอาจารย์รวยมากนะ ที่จริงเป็นรูปีนะก็ได้มาเหมือนกันก็ค่อยๆเก็บตอนนี้ปีนี้เก็บ500,000ปีนี้เก็บล้านปีนี้เก็บ10 ล้านยังไม่ถึงนะตอนนี้นะก็เก็บ300 ล้านเหมือนกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะอันนั้นก็เก็บหลายปีเหมือนกันนะ อาตมาไม่ถึง300ล้านนะ300ล้านนี่อาตมาไม่มาสอนที่นี่แล้วให้พวกเราไปเรียนที่เชียงใหม่อาตมาไม่ออกบ้านแล้วนะก็นี่แหละบางทีเปลี่ยนความคิดตั้งแต่นั้นมาเนี่ยประมาณ36ปีจากความจนจากความโง่จากว่าไม่ค่อยมีคำว่าไม่มีนะไม่มีในอาตมาหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีเก็บมาเริ่มมีตังค์ตอนนี้สร้างตำหนักได้ปีที่แล้วเนี่ยสร้างศาลาไป3 ล้าน 3มันมาจากไหนไม่รู้นะก็น่าจะเงินเก็บเสร็จแล้วอาตมาว่าปีนี้อยากจะสร้างกุฏิสัก19หลัง ตังมาจากไหนเนี่ยในบัญชีก็นับมีไม่เท่าไหร่ก็มีไม่กี่ล้านเอาพอสร้างไปปั๊บไปเช็คบัญชีเอ้าเงินมันหล่นมาจากไหนเนี่ยทำไมเยอะจังเลย ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวว่าจะสร้างอีกเพิ่มอีก4หลัง4หลังที่จะสร้างนี้ก็นี้สร้างจะเสร็จละประมาณเดือนหน้านี้ก็เสร็จละเดี๋ยวฉลองอีกที่พักแล้วก็จะสร้างเพิ่มอีก4หลังก็บางทีคิดว่าโอ้เนี่ยเราว่าเราจนเราไม่มีตังค์เราก็เพราะเราคิดเราจนเราไม่มีตังค์เงินมันก็มาพอเริ่มสร้างปุ๊บเนี่ยไม่รู้เงินมันทยอยมาจากไหนเงินเนี่ยไม่ขาดมือเลยบางทีก็เนี่ยไปอินโดมาไปสิงคโปร์มา ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยที่รับเงินบางคนเครียดนะเครียดไม่มีเงินนะช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไม่ดีโอ้คนไม่มีคนไข้ไม่มีอะไรไม่มีก็เครียดเครียดเครียดไม่มีตังค์แต่อาตมาไม่เครียดนะอาตมาไปต่างประเทศนะอาตมาเครียดเลยเครียดเอาเงินกลับมาไม่ได้ เครียดเฮ้ยเอาเงินกลับมาเขาให้เอามาแค่ 10,000 ดอลลาร์เอาเรามาไป 20,000 ดอลลาร์ปุ๊บเอา พอมันตรวจปุ๊บมันเจอเฮ้ยแบ่งให้กูหน่อยเอาตม.ขอคนละ200มันพาอาตมาเข้าไปออฟฟิศมันเทเงินตกใจเลยเฮ้ยอาตมาแล้วโอ้ไม่ได้เงินนี่เขาทำบุญมาสร้างวัดให้มูลนิธิให้อะไรไม่ได้มันเขาเนี่ยกฎว่าเขาเขียนป้ายเต็มที่ห้ามเอาเงินออกไปเกิน 20,000 เกิน 10,000 นี่มันเกินแล้วเนี่ยรวมๆแล้วโอ้โหตายเลยมาคงหัวเลยตั้งแต่นั้นมาอาตมาไม่กล้าเอาเงินมาออกเข้ามาเยอะเลยเพราะว่าโดนเลยนะ โดนตม.อะไรนะที่มาเลเซียโดนสุดท้ายอาตมาก็วอนขอของเขาให้เขาไปคนละ100 ดอลลาร์ <laughs> เลยก็โอ้โหเงินเยอะนี่ก็เครียดเหมือนกันนะไม่มีเงินก็เครียดเหมือนกันนี่แหละอาตมาก็ไม่รู้จะเอาไงให้พอดีพอดีนะอย่ากับวัดไร่ขิงเนี่ยเงินเยอะเกินไป300 ล้านเลยก็เครียดตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ ก็เหมือนกันที่จริงความโง่ความจนความรวยมันอยู่ที่ไหนความคิดหมดเลยนะถ้าเราเปลี่ยนความคิดไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจูนมาหมดเลย ไม่เชื่อเราลองเปลี่ยนความคิดดูตั้งแต่วินาทีนี้นะออกจากนี้ไปแล้วว่าเราเป็นคนมีบุญมีเงินมีตังมีอะไรมีความรู้มีอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็เปลี่ยนความคิดไปรับรองออกไปปุ๊บเนี่ยเราชีวิตเราทำอะไรก็ง่ายเรียนอะไรก็ง่ายอะไรก็ราบรื่นเราคิดไปอย่างนี้แหละมันจะเราลอกสมองมันก่อนมันว่ามันยากมันอะไรก็ช่างมันเราไม่ต้องไปสนใจอย่างกับที่ว่าคนเมื่อเช้าที่ว่าโอ้ยเนี่ยฉันจะจัดได้ไหมกลัวกลัวกลัวเนี่ยไม่ต้องไปคิดมันถ้าเราคิดกลัวเราก็จะกลัวไปตลอดชีวิตเราจะทำไม่ได้ตลอดชีวิตนะเหมือนการอาตมาเรียนเนี่ยอาจารย์สอนว่าเอ้ยถ้าจัดคอเนี่ยอันตรายเนี่ยอาจจะเป็นพิกลพิการได้อ่ะทำไมมาสอนเราแล้วก็อาจจะเป็นผู้โกงการได้มันเหมือนกับสวนทางกันนะโอ้มันเลยก็โดน memory ใส่ไปก่อนแต่ตอนหลังปุ๊บอ๋อไปเจออาจารย์นี่ว่าเรียนอะไรก็ง่ายนิดเดียว ทำง่ายนิดเดียวปุ๊บอ๋อเราคิดว่ามันง่ายเนี่ยทุกอย่างมันง่ายเหมือนกับ เรากระพริบตาลืมตากระพริบตาหายใจเข้าออกมันง่ายแบบนั้นแหละนะมันไม่ยากหรอกทุกอย่างถ้าเราฝึกบ่อยๆอะไรนั่นนะก็เหมือนกันในวันนี้ตอนบ่ายนี้อาตมาก็มา เปลี่ยนขอให้พวกเราลองเปลี่ยนความคิดใหม่เวลาดูอาตมาท่านอนคว่ำโอ้ยง่ายน่าดูโอ้ง่ายน่าดูเราเปลี่ยนความคิดง่ายนะเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราลองทำดูปุ๊บเราจะไม่กลัวเลยเราจะทำแบบง่ายๆไปเพราะว่าหลอกสมองสมองเราหลอกได้แต่เราถ้าบอกว่ามันยากมันก็จะยากตามที่เราคิด โอเคไหม โอเคบ่ายนี้เราก็ภาคบ่ายนี้ทฤษฎีเนี่ยเปลี่ยนความคิดเราใส่โปรแกรมไว้เลยตั้งแต่วินาทีนี้ไปเลยเรา2 วันเนี่ยเราจะทำให้ได้ทุกท่าเลยแล้วก็ไม่มีการบาดเจ็บไม่มีอะไรใส่โปรแกรมรับรองพรุ่งนี้รับใบประกาศปุ๊บเชิดอกได้รับแล้วโอ้แล้วเรียนจบจริงๆทำได้จริงๆอะไรนะโอเคต่อไปเรากลับไป ด้านหลังนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นท่านอนหงายก่อนที่จะขึ้นท่านอนหงายเดี๋ยวจะทวนท่านอนคว่ำให้เร็วๆขึ้นหน่อยนะแล้วก็เราจะขยับขึ้นไปท่านอนหงายแล้วก็จะซ้อมกันอีกทีหนึ่งวันนี้จะจนถึงท่านั่งเพราะเวลาเรามันน้อยนะมันก็จะจี้จนให้